สวัสดีครับหลายคนคงทราบข่าวว่า RCSS หรือว่ารัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกเนี่ยถอนกำลังออกจากดอยโฮนนะครับซึ่งก็ไม่ได้เกินความคาดหมายของแอดมินอาการของรัฐฉานใต้ออกตั้งแต่ออกแถลงการในวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับพร้อมกับรัฐฉานใต้ยกเหตุผลว่าที่ไม่รบเพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนนี่เดือดร้อนซึ่งก็เป็นไปตามคาดเหมือนกันนะครับซึ่งการถอนกำลังออกจากดอยโฮนยังไม่หมดเรื่องของรัฐฉานใต้นะครับก็ยังต้องเดินเกมรักษาฐานบริเวณชายแดนไทยโดยเฉพาะฐานรองนะครับบริเวณชายแดนจังหวัดเชียงรายและก็เชียงใหม่เพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ว้านี้ต้องการนะครับเอาจริงเรื่องนี้น่ากลัวกว่าการเสียดอยโฮนซะอีกแอดมินพยายามวิเคราะห์เหตุการณ์บนพื้นฐานความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบางเรื่องนี้แอดมินไม่สามารถพูดตรงๆได้นะครับก็ได้แค่นำเรื่องราวกว้างๆมาเล่าให้กันฟังถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ที่มองจากความเป็นจริงวิเคราะห์จากเหตุและก็ผลก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับอันนี้นานๆก็จะขอกันทีก็เลยเอารูปของแอดมินมาฝากกันเอามาให้ผู้ชมนี้พิจารณาแล้วครับว่าหน้าตาแบบนี้เนี่ยเป็นม้งเป็นรัฐฉานเหนือเป็นว้าเป็นพม่าหรือว่าเป็นจีน เพราะว่ามีผู้ชมบางท่านยังไม่เคยเห็นหน้าตาของแอดมินนะครับได้ยินแอดมินวิเคราะห์เหตุการณ์ที่ไม่เข้าข้างรัฐฉานใต้เท่าไหร่แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยแอดมินเอาใจช่วยรัฐฉานใต้อยู่นะครับศึกษาเรื่องราวที่มาที่ไปจะรู้ศักยภาพรัฐฉานใต้นี่ประมาณหนึ่งจึงพอทำให้วิเคราะห์เรื่องราวได้กับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างรัฐฉานเหนือกับพันธมิตรผลักดันรัฐฉานใต้ออกจากพื้นที่นอกจากจะใช้กำลังกันแล้วนะครับการต่อสู้ก็ต้องสู้กันด้วยด้านมวลชนและก็ข่าวสารด้วยซึ่งเรื่องนี้รัฐฉานใต้เสียเปรียบนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ยินข่าวว่าทหารรัฐฉานเหนือนี่โหดร้ายค้าขายผิดกฎหมายมีการเกณฑ์เด็ก 8-9 ขวบมาเป็นทหารแล้วครับแต่ก็เป็นข่าวที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการจากช่องทาง YouTube ที่พยายามสะท้อนภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของรัฐฉานเหนือนี่ออกมาแล้วครับแต่ว่าใส่ความเกินจริงมากไปแทนที่จะเป็นผลดีกับรัฐฉานใต้กลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้ความน่าเชื่อถือของรัฐฉานใต้ลดลงไปด้วยอย่างไม่ได้ตั้งใจการสื่อสารทำความเข้าใจหรือว่าสื่อในปัจจุบันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะการสร้างความเข้าใจกับคนรัฐฉานที่ไม่ใช่ไทยใหญ่ซึ่งสำคัญมากๆที่จะดึงมวลชนเหล่านี้มาสนับสนุนรัฐฉานใต้ให้เพิ่มขึ้นนะครับการสื่อในลักษณะโฆษณาชวนเชื่อป้ายสีเกินจริงนี่มันหมดยุคไปแล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับรัฐฉานเหนือเกณฑ์เด็ก 8-9 ขวบเนี่ยมาเป็นทหารในความเป็นจริงก็คงไม่ถึงขนาดนั้นแล้วครับ 8-9 ขวบแบกปืนแทบไม่ไหวร้องกระจองงอแงเวลาออกรบจะเป็นผลเสียเป็นอย่างยิ่งเรื่องนี้มันก็เกินไปนะครับต่อมาการเก็บภาษีชาวบ้านโหดโดยธรรมชาติไม่มีใครเก็บภาษีซะจนชาวบ้านนี่อยู่ไม่ได้นะครับการเก็บภาษีชาวบ้านก็คงต้องต่างจากธุรกิจในเมืองอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าสื่อที่เชียร์รัฐฉานใต้โดยเฉพาะคนไทยใหญ่เอง ก็ต้องมีแนวทางการอธิบายทำความเข้าใจกับคนรัฐฉานให้ดีกว่านี้นะครับไม่อย่างนั้นการสาดโคลนการด่าทอมันก็จะกลายเป็นการทำร้าย RCSS เองโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ นอกจากกำลังอาวุธของรัฐฉานใต้ที่น้อยกว่าแล้วนะครับกำลังมวลชนของรัฐฉานใต้ก็ไม่ได้ชนะรัฐฉานเหนือนะครับนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวของรัฐฉานใต้มากกว่าการสู้รบด้วยกำลังทหารซะอีกการทำความเข้าใจกับองค์กรต่างประเทศต่างๆเพื่อได้รับความช่วยเหลือต้องทำอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือทำความเข้าใจกับคนรัฐฉานเองซึ่งมันก็สำคัญที่สุดสำหรับรัฐฉานใต้นะครับซึ่งแอดมินเชื่อว่ารัฐฉานใต้เนี่ยก็ทำอยู่แล้วนั่นแหละครับและรัฐฉานเหนือก็ทำเช่นกัน รัฐฉานเหนือมีการช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบต่างๆนะครับช่วยเหลือด้านการเงินต่อชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การสู้รบและก็โรคระบาดนะครับรัฐฉานเหนือช่วยชาวบ้านทำการเกษตรก็ทำนะครับการสร้างถนนหนทางก็ทำนะครับรัฐฉานเหนือได้เปรียบเพราะว่าอยู่ในพื้นที่เขตการค้าของรัฐฉานเหนืออย่างเมืองสีป้อและก็ล่าเสี้ยวก็ค่อนข้างเจริญมากนะครับติดต่อค้าขายกับว้าและก็จีนยิ่งมีท่อก๊าซผ่านพื้นที่จีนก็คงให้งบประมาณในการพัฒนาพื้นที่นั่นยิ่งทำให้ดึงมวลชนได้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยเมืองต่างๆที่มีความเจริญไม่ว่าจะเป็นท่าขี้เหล็กเชียงตุงเมืองยองเมืองลาล่าเซี่ยวแสนวีสีป้อล้วนแล้วอยู่ภายใต้การดูแลของฝ่ายตรงข้ามของรัฐฉานใต้ทั้งสิ้นนะครับแน่นอนว่ารัฐฉานใต้หรือว่า RCSS เนี่ยเข้าถึงมวลชนเหล่านี้ได้ยากมากและก็ห่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับที่แอดมินเล่าให้ฟังก็เพื่ออธิบายความยากของ RCSS ในการกอบกู้รัฐฉานนะครับอันนี้ก็เพื่อความเข้าใจเพราะว่ามีบางคนถามว่าทำไมรัฐฉานใต้เนี่ยไม่ไปกู้ท่าขี้เหล็กกับเชียงตุงก่อนแล้วครับเพราะว่าก่อนถึงท่าขี้เหล็กนี่เป็นเขตของว้าท่าขี้เหล็กไปถึงเชียงตุงเป็นเขตของพม่าซึ่งก็มีกำลังนี่หนาแน่นมากนะครับรัฐฉานใต้เลยขึ้นไปทางดอยโฮนจอกแมซึ่งก็เป็นเขตชนบทนี่แทน ออกมาแบบนี้นะครับมีบางคนคิดว่าทำไมรัฐฉานใต้เนี่ยไม่ขอพื้นที่เป็นเขตปกครองพิเศษไปเลยถ้ามันจะยากขนาดนี้นะครับก็ขอไปเลยเหมือนกับเมืองลาแล้วก็พัฒนาให้เจริญไปเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆมันก็น่าสนใจเมืองลาก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับถึงแม้ว่าพื้นที่บริเวณนั้นซึ่งเป็นของ RCSS เนี่ยเป็นเขตภูเขาซะเป็นส่วนมากแต่ก็พัฒนาได้อยู่นะครับแม้ว่าไม่ใช่เขตการค้าแต่ก็พัฒนาเป็นแหล่งเกษตรท่องเที่ยวได้เพราะว่าอยู่ไม่ห่างจากทะเลสาบอินเลมากนักซึ่งมองในมุมนี้ก็น่าสนใจมากนะครับแต่ว่ารัฐฉานใต้ก็ต้องมีผู้สนับสนุนเหมือนกับเมืองลาและมีเขตพื้นที่ของตัวเองซึ่งมันก็ยากมากเพราะว่าว้าก็ต้องการเขตนั้นพม่าก็ไม่ยอมแล้วครับส่วนรัฐฉานใต้ก็ต้องการกู้ทั้งรัฐฉานแล้วก็ตั้งเป็นสหพันธรัฐแล้วตัวเองจะเข้าไปบริหารดูแลทั้งรัฐฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงนะครับ กลับมาสู่ความเป็นจริงในตอนนี้นะครับหลังจากที่รัฐฉานใต้ถอนกำลังออกจากดอยโฮนแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเป็นแผนของเจ้ายอดศึกแล้วครับหลอกให้ศัตรูนี้ตายใจเป็นยุทธวิธีปรับแผนการรบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือเอฟเฟกต์ที่จะตามมาหลังจากนี้เพราะว่าเรื่องนี้พม่านี่ให้ว้านี่จัดการนะครับเราก็ไม่ทราบว่าว้าเนี่ยกำหนดเป้าหมายไว้ตรงไหน ถ้าหากว่าเรามองจากการที่ว้าต้องการตั้งเป็นรัฐแล้วนะครับการมีอยู่ของ RCSS ก็คือเสี้ยนหนามที่ว้านี่ต้องกำจัดโดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยอันนี้มันก็เดาใจว้าไม่ออกเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่ว้าจะเปิดศึกกับรัฐฉานใต้บริเวณชายแดนไทยอันนี้มันก็ไม่ง่ายเหมือนกับดอยโฮนะครับข้อจำกัดนี้เยอะกว่าและเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะครับแอดมินคิดว่าถึงแม้ว่าว้าเนี่ยจะต้องการกำจัดรัฐฉานใต้นะครับแต่ว่าพม่าไม่น่าจะต้องการเปิดกับรัฐฉานใต้ในตอนนี้และประตูการเจรจานี่เปิดอยู่เสมออันนี้เจ้ายอดศึกเป็นคนบอกเองนะครับพม่าก็คงดันไว้จำกัดพื้นที่ไว้ก่อนเพราะว่าศึกกับ KIA ก็อยากหนักอยู่นะครับและที่สำคัญเนี่ยรัฐฉานใต้ออกแถลงการว่าที่ผ่านมาเป็นฝ่ายตั้งรับเท่านั้นและในตอนนี้ก็คงถอยมาตั้งรับไว้ก่อนอย่างน้อยก็มีตัวช่วยอยู่นะครับไม่ใช่กำลังสนับสนุนจากภายนอกนะครับแต่ว่าเป็นสัญญา NCA ต่างหาก